สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมานำเสนอการเลี่ยมรูปภาพนะครับการเลี่ยมรูปภาพ วันนี้มีเลี่ยมรูปอยู่สองรูปนะครับ รูปอันแรกเป็นรูปที่ เขาติดกระจกนะครับแบบโบราณมาแต่ว่ากระจกนั้น เนื่องจากว่ากระจกคือมันไม่แน่นนะครับ มันมันมันไม่ได้ติดมันไม่ได้ติดนะครับ ทีนี้ผมก็จะจะมาพาทำว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ในส่วนตัวผมทำยังไงนะครับ ทำยังไงก็หลายๆคนก็มีวิธีการแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการเลี่ยมรูปภาพปกตินะครับเดี๋ยวผมจะมา เลี่ยมรูปภาพปกติก่อนนะครับอันนี้ผมเดินน้ำยา หลังเรียบไปแล้วนะครับผมเดินน้ำยาก็คือแกนสองมิลแล้วก็เดินหลังเรียบหนึ่งมิลนะครับ อันนี้เป็นช่องที่สามารถที่จะเอารูปลงได้พอดีนะครับอันนี้ผมตัดไว้พอดีแล้วนะครับ คือผมเดินน้ำยาทิ้งไว้แล้วนะครับตัวนี้ เดินน้ำยาทิ้งไว้แล้ว เราก็แค่เอารูปนะครับเราแค่เอารูปลงในล็อกนี้ในที่เราใส่นะครับ แล้วก็มีหนึ่งมิลที่เราตัดไว้ให้กับพอดีช่องช่องแกนที่เรา ที่เราเอารูปลงนะครับให้มันฟิตพอดีนะครับให้ฟิตพอดี คือไม่ให้หลวมให้ยัดเข้าไปแล้วแน่นพอดีนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องแน่นมากนะครับไม่ต้องจนงอนะเอาแค่ว่าแน่นๆนะครับเอาแค่แน่นๆธรรมดานะครับ ก็คือเอาลงนี้นะเอาใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ บีบลงพอได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับพอลงได้แน่นนะครับ ก็เช็ด โอเคนะครับอันนี้ก็คือจบแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นการเดินน้ำยาปกตินะครับอันนี้ก็จะ เดินน้ำยาปกตินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ผมก็จะตัดแผ่นสองมิลนะครับผมตัดจะเอาสองมิลหรือสามมิลก็สุดแท้แต่นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเอาสองมิลนะครับเอาสองมิล โดยที่ผม ไม่ได้มีการตัดแกนนะครับไม่ได้มีการตัดร่องตัดอะไรนะครับ คือผมจะเอา ทั้งชุดนี้วางเลยนะครับวางใส่เลยโดยที่ไม่ได้มีการตัดอะไรนะครับ แล้วก็กดกระจกเพื่อที่จะเอามาบังคับให้มันแน่นนะครับ กระจกหน้านะครับเดี๋ยวเราเช็ดก่อนนะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่ผมใช้ไม่บ่อยนักนะครับเพราะว่า ถ้ากรณีกระจกมันติดแน่นนะครับก็ไม่ทำแบบนี้ก็คือการล็อกธรรมดาแต่อันนี้ กระจกเขาไม่ได้ติดนะครับกระจกไม่ได้ติดแน่นอะไรทีนี้ถ้าเราจะ เอากาวติด นะครับหรือ ทำด้วยวิธีการไหนผมก็กลัวรูปภาพจะเสียหายนะครับ กลัวรูปภาพจะเสียหายก็เลยใช้วิธีการนี้แทนนะครับซึ่งผมเคยใช้อยู่นะ นานๆนะครับค่อยได้ทำวิธีการนี้ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะครับเพื่อเป็นการ บอกกล่าวนะครับให้ ช่างบางท่านที่อยากจะรู้นะครับหรือคนที่ไม่ใช่ช่างนะครับแต่ว่า อยากจะรู้ว่าช่างเขาทำยังไงนะครับผมย้ำก่อนนะครับว่าไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับแต่เป็นวิธีที่เหมาะที่สุดสำหรับผมนะครับ ก็เช็ดกระจกเสร็จนะครับอันนี้เราก็เอามาวางนะครับเอามาวางให้มันได้จุดกึ่งกลางพอดีนะครับ แล้วก็เอาฝาที่เรากดไว้นี่แหละครับ กดลงไปเลยนะครับกดลงไปเลย นะครับกดลงไป เราก็หาไล่ดูตำแหน่งดีๆนะครับ ให้มันแน่นๆนะครับให้มันแน่นๆ อย่างนี้นะครับยึดไว้ก่อนนะ ดูนะครับว่าแน่นดีไหมอันนี้แน่นแล้วนะครับแน่นดีนะครับ แน่นดีแล้วนะครับ เราก็เช็คดูทุกให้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 รอบด้านนะครับเพราะว่า บางทีนั้น มัน อันนี้ยังไม่แน่นพอนะครับ ยังไม่แน่นพอ ต้องดูดีๆนะครับเราต้อง เอ่อไล่ดูดีๆโดยการใช้ตัวนี้นะครับผมเอาแหย่เข้าไปนะครับ ถ้ามันเข้าไปได้ก็แสดงว่ามันยังมีส่วนที่ไม่แน่นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ยังไม่สนิทอ่ะ ยังไม่สนิทนะครับ ผมก็ใช้วิธีการยิงไฟนะครับผมใช้วิธีการยิงไฟนะครับ ต้องยิงให้แม่นๆนะครับอันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ ผมจะยิงไฟใส่ขอบนะครับใส่ขอบ ใส่ขอบ ให้มันแน่นนะครับให้มันแน่น เนี่ยครับ อันนี้แน่นแล้วนะครับอันนี้คือแน่นแล้ว สามารถที่จะเดินน้ำยานะครับเดินน้ำยาได้ ปกตินะครับ แต่ทีนี้ในขณะที่เรารอ ตะกี้ผมยิงไฟตรงนี้นะครับ เรารอสักพักหนึ่งให้มันเย็นนะผมก็จะเดินน้ำยาลูบนะครับลูบปกตินี่ก่อนนะครับ การเดินน้ำยาก็เดินปกตินี่แหละครับเดินปกติ วิธีการนี้ก็ค่อนข้างจะชัวร์เรื่องของ น้ำยานะครับน้ำยาไม่เข้ารูปแน่นอนนะครับ แล้วก็ มันไม่หลุดนะครับเพราะว่าด้านหลังนั้นเราเดินหลังเรียบไว้ก่อนชั้นหนึ่งนะ ด้านหน้าเราก็มีอีกหนึ่งมิลนะครับที่ เอาไปกดรูปภาพไว้เพราะฉะนั้น รูปภาพที่จะเสียหายนั้น ค่อนข้างน้อยนะครับเว้นไว้แต่ว่าเดินน้ำยาช่วยจริงๆนะครับ เว้นไว้แต่เดินน้ำยาพลาดจริงๆนะมันถึงจะเสียหายนะครับ แต่คนที่เป็นช่างทั่วไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการเดินน้ำยาลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เล็งนะ เล็งดีๆนะครับ เล็งดีๆให้ได้แล้วก็หนีบ เพื่อที่จะเดินน้ำยานะครับให้มัน balance กันนะครับให้มัน balance กัน เล็งหน้าเล็งหลังดีๆนะครับว่ารูปภาพอยู่กึ่งกลาง ทีนี้ก็ เดินน้ำยาครับ เดินน้ำยาปกตินี่แหละครับ การ เลี่ยมรูปภาพลักษณะนี้ค่อนข้างจะจะชัวร์นะครับจะชัวร์เรื่องของน้ำยานะครับว่าน้ำยานั้นไม่มีทางกระเฉาะเข้ารูปภาพแน่นอนนะครับ แล้วก็รูปภาพไม่มีทางหลุดแน่นอนนะครับ เป็นวิธีการที่ปลอดภัยนะครับเป็นวิธีการที่ปลอดภัย มากแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาตัวนี้ มาเดินน้ำยานะครับเดินน้ำยาปกตินะครับ อันนี้เราได้ยิงไฟไว้แล้วนะครับ <coughs> กดกระจกต้องให้มันพอดีแน่นนะต้องให้พอดี ให้พอดีนะครับพอดีกับความหนาของรูปภาพกับกระจกนะครับ แล้วเราก็เดินน้ำยาเลยนะครับเพื่อให้ฝาเนี่ยเป็นตัวบังคับ ให้ฝานะครับ เป็นตัวบังคับรูปภาพกับกระจกนะครับไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับ เราก็ดูว่าตรงไหนมันไปไม่ไปนะครับต้องไล่ดูดีๆนะครับ ต้องไล่ดูดีๆนะครับในส่วนนี้ เพราะว่าตะกี้เรายิงไฟนั้นมันอาจจะมีการ เอ่อเรียกว่ามันงอนะครับมันมีการงอนะครับในจุดนี้แต่ไม่เป็นไรเรา เดินน้ำยาแล้วก็ใช้คลิปแข็งๆนะครับ ใช้คลิปแข็งๆในการหนีบนะครับ แบบนี้ นะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือรูปแน่นแล้ว เราก็ที่เหลือก็คือเดินด้านหลังนะครับเดินด้านหลังตรงนี้ก็ต้องรอให้น้ำยามันแห้งดีๆนะครับให้มันแห้งดีๆในขณะที่รอเราก็ เลี่ยมเอ่อเดินน้ำยาฝาหลังนะครับฝาหลังอีกรูปใบหนึ่งไป นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการหนึ่งของผมในการเลี่ยมรูปภาพนะครับซึ่งการเลี่ยมรูปภาพมีหลายแบบมากนะครับ สี่ห้าแบบ เอาที่สะดวกเอาที่เรารู้สึกปลอดภัยมั่นใจนะครับแบบไหนก็ได้ ตอนที่เลี่ยมพระใหม่ๆเลี่ยมรูปภาพนี้ก็คิดหนักเหมือนกันนะครับ กลัวน้ำยาจะเข้าเพราะว่าเราไม่เป็นนะครับพอเราเป็นแล้วเรารู้วิธีแล้วมันก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ แรกๆเราก็ทำตามรุ่นพี่เขานะครับเราก็ทำตามรุ่นพี่รุ่นพี่เขามาทำนะทีนี้เราก็มา คิดค้นหาวิธีการนะครับหาวิธีการ ต่อยอดนะครับไม่ได้คิดเองนะครับเป็นการต่อยอด อันเดิมนั่นแหละครับ ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับให้มันเหมาะกับตัวเรา ต้องสวยงามปลอดภัยนะครับสวยงามปลอดภัยเพราะว่า ของพวกนี้ถ้ามันเสียหายแล้วมัน มันไม่ดีนะครับมันไม่ดีนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะตอนน้ำยามันวิ่งนะครับ อันนี้ฝาเนี้ย ด้านในก็เป็นแผ่นเรียบแล้วเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าน้ำยามันจะไปเข้าอะไรมันมีทางหรอกครับ มันไม่มีทางนะครับ ซ้อนกันสาเหตุที่ผมใช้สองมิลเพราะว่ามันจะได้ไม่หนามากนะครับ คือเราซ้อนมิลหนึ่งไปแล้วถ้าเราเอาสามมิลมันก็จะกลายเป็นห้ามิลนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับรูปนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาดูตัวนี้นะครับมาดูตัวนี้มาเช็คดูนะครับว่ามันมีส่วนไหนที่ไม่เต็มไหมนะครับเต็มนะครับ ทีนี้เราก็ เช็ดฝานะเช็ดฝานะครับ เช็ดฝาอีกด้านหนึ่ง กรณีแบบนี้ถ้าเรามันไม่สนิทนะครับถ้าไม่สนิทเราค่อยมาแก้ไขภายหลังได้นะครับเรามาแก้ไขภายหลังได้นะครับ ตรงด้านนอกสมมติว่าด้านนอกน้ำยาไม่เต็มอย่างเงี้ยเราก็ดูว่ามันเป็นส่วนที่จำเป็นไหมนะครับเพราะว่า มันบางทีมันไม่เต็มด้านนอกแต่ด้านในมันเต็มเราจะตัดทิ้งอยู่แล้วเราก็อย่าไปซีเรียสตรงนั้นนะครับ คือไม่ต้องให้มันเต็มเปี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับในส่วนที่เราต้องตัดทิ้งเราก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับ เราก็มาโฟกัสเอาเฉพาะในส่วนที่มันจำเป็นนะครับมันจำเป็น เรามาเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนที่ผมพูดตะกี้ก็คือ แน่นแล้วนะครับแน่นแล้วก็คือคือจุดนี้นะครับ ที่ผมพูดตะกี้ก็คือจุดนี้นะครับ จุดที่ว่ากลัวน้ำยามันจะไม่เต็มนะครับจุดนี้นะครับ แต่อันนี้มันเต็มนะ มันเต็มเราก็เดินก่อนนะครับ เราก็เดินนะครับ คือถ้าเราเดินแล้วถ้าจุดไหนตรงไหนที่เราไม่มั่นใจนะครับที่เรา สงสัยว่าเอ๊ะมันจะเต็มไม่เต็มอะไรต่างๆเราก็สามารถที่จะซ่อมได้นะครับ เราสามารถที่จะซ่อมได้นะครับ การซ่อมก็ไม่ต้องรีบหรอกครับ ไม่ต้องรีบ หนีบไปเลยครับ หนีบไปเลย เรา ลองไล่ดูนะครับ อ่า ด้านหน้า นะครับ โอเคครับ น่าจะเต็มนะครับน่าจะเต็มไม่มีปัญหาอะไร โอเคนะครับก็เรียบร้อยทั้งสองอันนะครับทั้งสองอันนะทั้งรูปภาพทั้งสองอันนะครับก็ฝากไว้นะครับฝากไว้สำหรับใครอยากจะชม คลิปต่างๆนะครับที่ช่องนี้ผมก็จะทำอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ